ทำไมตุ๊กตาตัวนี้มันเรืองแสงได้โอ้โหเอาหน้าไปจบ
มาละมาละ มาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำทำไมทำทำไมทำทำไมเฮ้ยแม่น่ารักจังเลยจีบได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยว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 
จีบเธอไม่ได้แม่ไม่อยากโอ้ย
แปลดิ
แปะแปะดิ
ฉันเป็นห่วงพ่อเธอจังเลยอ่ะ เขาเอาแต่ดื่มบ็อกซี่โคลาทั้งวันเลยอ่ะ ไปคุยกับพ่อหน่อยสิว่าพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
ได้เลยครับแม่ พ่อครับ อุ้ยเหี้ย
พ่อครับ
โอ้ยเราต้องคุยกันอย่างจริงจังเลยอ่ะ
โอ้ย
พ่อพ่อให้ลูกไปเอาบ็อกซี่โคลาให้หน่อยสิ เหลือกระป๋องเดียวมันไม่พออยากดื่มอีกนิดหนึ่งอ่ะ
ไปร้านด้านหน้าตรงข้ามถนนอะ ไปซื้อมาให้หน่อยดิ
ไม่ไม่ประเด็นคือเวลาพี่ไม้แบบมันซูมไปหน้าจออื่นอะแล้วพี่ไม้เปย์ผมไม่ได้ยินพี่ไม้เปย์
เออ
ฉันนำจริง
ทำไมเราไม่คุยกันที่คอนดีๆอ่ะ
นั่นดิคุยกันใน
Get Boxy Cola for Dad
Discord เถอะ
ไปคุยกันนี้ขอเดี๋ยว
โอเคเราต้องไปซื้อ
เรียเราหัวพ่อ
Boxy Cola ให้คุณพ่อนะครับ
หัวพ่อไม่ได้ติดเรา
ทำไมหน้ามันเมากาวกันทุกตัวเลยวะ
ดูนี่ดิ
เหมือนเมากัญชา
เอ้ย
เออ Boxy เดี๋ยวฉัน
กระดีกระดากระดือกระดาโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันแปลให้มา เดี๋ยวหา Boxy Cola อยู่ข้างหลังฉันเนี่ยมาเอามาดิ
เอ้ย เออ เออ
หน้ามันฟินมากเหรอ
อืมกริ๊ง
Box Boxy Cola หนึ่ง อี เอ
ล็อกซี่โคล่าแล้วน่าจะบ้าแล้ว กินกินได้ปะอยากลองกินด้วย
กินไม่ได้
ในเกมผีวะอีกพี่ไม่เห็นถึงความเป็นผีเลย
ออก
รอก่อนรอก่อนมันแค่แบบ
วันที่หนึ่งเอง
บทเกริ่นนำ
แบบนี้ชื่ออะไรนะ Insomnia ใช่ไหม โรคนอนไม่หลับแปลดิ
อ๋อ <chuckles> ฉันคิดถึงเธอจังเลยอ่ะสุดที่รักบ็อกซี่โครา
เฮ้ย
โอ้ย
ว้า
โอ้ยบ็อกซี่โครากำลังเรียกพ่อแล้วลูก <chuckles>
<laughs> พี่มันมันใช่แบบผีว่านี่มันแบบกาวชัดๆเลย
เออ เออแล้วก็อย่าลืมไปเยี่ยมคุณย่าด้วยนะ
She need help
เธอต้องการเอ่อการส่งของแพ็กเกจนะ
ส่ง
ก็เป็นพ่อโมเราไปได้ปะ
อ่ะ ตะกี้ ตะกี้คืออะไรวะ
เออ
ตะกี้คืออะไรวะ
บ็อกซี่โคล่ามาเรียกพ่อแล้วเลย โอ้ย
คุณย่าคุณย่าก็ดูหน้าคุณย่าดิเมากาวเมาบ้านนี้แม่งเยิ้มเลยอ่ะมาเดี๋ยวฉันพากเองโอ้ขอบคุณที่มาช่วยนะรัฐช่วยยาบช่วยไปส่งแพ็กเกจนี้ให้ยาหน่อยได้ไหมอ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามบ้านป้าเองเอ้ยยาเองอ่ะ
เยิ้มเลย อืม <chuckles>
อะไรเนี่ยอ้าวอืม แล้ว
อืม
ยายก็แก่แล้วโอ้ไม่ช่างแม่งอ่ะแปลว่าอะไรยายก็แก่แล้วยายเดินไม่ได้อ่ะ
เออ <chuckles> โคตรขี้โม้ โอ้ย
โอ้ยทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นวะทำไมหน้ามันทำไมหน้า
<chuckles> แล้วก็ระวังด้วยละเออเพื่อนบ้านคนนี้มันจะแปลกๆหน่อย <chuckles>
ทำไมมันยิ้มอย่างนั้นมันยิ้มที่แย่มาก
ไม่มีใครแปลกับพ่อเราแล้ว
คนหมู่บ้านนี้เขาเป็นอะไรกันวะตามมันเยอะมาได้ทุกคนเลยวะ
เยิ้มเลย
ทำไมนายถึงมาบ้านเข้ามาในบ้านฉันละเนี่ย โอ้นาย นายมีพัสดุของฉันงั้นเหรอโอ้ขอบคุณมากทีหลังนายก็ควรจะเคาะประตูก่อนนะ โอ้ย
<laughs> ไหนๆก็อยู่นี่แล้วอ่ะทำไมไม่ดูทีวีกับฉันเลยล่ะ
หน้าแบบนี้มันไม่ชวนดูทีวีแน่ๆชวนดูทีวีแน่ๆ
ไม่อยาก <laughs> เธอไม่อยากดูทีวีกับฉันเหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวฉันทำเสียงให้
<laughs>
เดี๋ยวฉันทำเสียงให้อืมไม่ไม่อยากดูทีวีสองต่อสองกับฉันนะอื
โอ้โห
มเออ
neighbor neighbor เพื่อนบ้านอ๋ออ๋ออุ้ย
คนโอ้ อุ้ย
อุ้ยหน้าหน้าซีดเลย
คนแปลก มันแปลว่าคนแปลกหน้าปะ
neighbor แปลว่าเพื่อนบ้านเพื่อน
คุณว่าโอ๊ย
ฉันคิดว่าพลังงานมันน่าจะดับอะนะ
แล้วทำไมมึงต้องหันมามองกูด้วยวะ
<laughs> ฉันกลัวแค่อย่างเดียว ความมืด โอ้ต้องไปหลังบ้านแล้วก็ไป reset generator ฉันหน่อยนะขอร้องแหละ
ปั่นไฟ ทำไมมันดังก๊อปเลยวะ
<laughs> คนเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไฟดับแล้วมันดับทั้งหมู่บ้านแล้วมืดเลยอะ
ไฟดับ เออเออทำไมนะ
What the fuck
ไม่เราเราดูนี่ป่ะเราเราดูทีวีจนมืดเลยเปล่า
เชี่ย บ้า
ใช่เมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลย
เออ
ไม่เราเราดูทีวีจนมืดไง
เออเชื่อ หรือว่าโลกนี้หรือว่า
อ๋อแปลว่านี่คือไปไปเป็นการตัดเหรอ
ใช่
เออหรือว่า
ตัดบท
ใช่ใช่
หรือว่าเราอยู่ในนั่นเปล่าเราอยู่ในโดมเปล่าแล้วเขาปิดไฟเป็นโดมขนาดใหญ่
เอ้ยอย่าบอกนะว่า
ใช่
อ่ะนี่ไม่ใช่หลังบ้านเหรอ
simulation
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงเนี่ย
เตาเผาศพ
พี่อะพี่พี่รู้ไหมว่าเป็นหมู่บ้านที่เล็กมากเลยเป็นหมู่บ้านที่มีบ้านอยู่
เฮ้ย
สามหลังแล้วก็
Fix the power behind the house
โอ้โห reset โคตรนาน
นาน
เฮ้ยส่งซ่อมดีกว่าไม่อยากอยู่ไม่ไม่อยากมองไป
เรียบร้อยไปคุยกับเพื่อนบ้านมันอ่านว่าอะไรไนโบรป่ะเพื่อน
neighbor neighbor neighbor
เออเนเวอร์
มันกลับมายิ้มแบบนั้นอีกละ
คุยเลย <laughs>
เกลียดเลย <laughs> ขอบคุณมากเลยเพื่อนพวกนายควรกลับไปบ้านแล้วก็ไปนอนได้ละ
คนกลับบ้านไปพักนะ
ซียา
โอ้กอบแก๊บจริง
สรุปเราไม่ได้โดนเพื่อนบ้านตุ๋ยใช่ไหม
ๆอย่างเหมือนยัง
เฮ้ย
อะไร
อะไร
what
อะไร เฮ้ย
นายไม่เห็นเหรอเห็นยัง
<laughs> ป๊าป๋า
Daddy Daddy
หรือว่าพ่อเมาบ็อกซี่โคล่าเหรอ
แล้วแม่คุยได้ปะ
ทำไมแม่ยังทำหน้าอูวิวอะ
แม่
เราไปคุยกับพ่อได้ปะ
เมื่อกี้พ่อมันอยู่ห้องนี้ป่ะเนี่ย ตรงเนี้ย
ใช่ใช่อุ้ยนี่เรามองทะลุด้วยนะพ่อตัวลอยนะเห็นไหม
พลังของบ็อกซี่โคล่านอนนอนเลยกัน
เออฉันจะนอนเตียงหน้าต่างแล้วนะ ฉันนอนละ
อ๋ออยู่ดีก็หลับเลย
ฉันนอนเลยนอนนอนใส่แว่นกันแดดด้วยเจ๋ง
หลับ พี่หลับแล้วผม ผมหลับผมหลับ
เก่ง
อะไรนะ
พี่พิกแมนเลย
คุณรู้สึกเหมือนนอนไม่ค่อยหลับเลยอะ
เด้อ
วันที่สอง
วันที่สอง
พี่ไม่นอนไปสองชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
Talk to mom อีกแล้วครับ
คุยกับแม่
ใช่น่านอนมากเลย
พ่อยังติดบ็อกซี่อยู่ไหมเนี่ยเอ้ยพ่อหายไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่กลัวเลย
ไม่เป็นไรอ่ะทำหน้าขรึมเลย
พ่อยังไม่กลับจากบ้านเลยอะ
พ่อไม่กลับเลย
ไม่ได้ต้องโกงนี่พ่อยังไม่กลับจากบ้านเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้
เกลียดอ่ะ
ออกไปข้างนอกแล้วไปถามที่เอ่อเอ่อพ่อค้าเออเจ้าของให้หน่อยสิว่าเห็นพ่อแถวนี้บ้างไหม
ไปถามหน่อย เจ้าของร้านขายของ
เกลียดว่าพี่ไม้
ตอนนี้แม่เริ่มเป็นห่วงเขาแล้ว
ลงไปลง
ตอนนี้แม่เป็นกังวลไปหมดเลยอ่ะ
เครียด
ครับพี่แกเขายังทำหน้าแบบนี้ตลอดทั้งวันจริงๆเออลองหาพ่อเยอะเย้ใช่ฉันเห็นเขานะแต่ว่าแบบแค่แป๊บเดียวจริงๆนะฉันคิดว่าเขาเหมือนจะเดินไปทางบ้าน
เออ
ไปหายา
คุณย่านะทำไมไอ้ตัวนี้มันถึงมันมีอิโมจิด้านหลังตามมาด้วยวะ
เออ
เขาไอ้นี่แบบเป็นคนยิ้มยิ้มเฉ่งตลอดเวลาใส่เมาบ็อกซี่โคล่ากันไม่ใช่เข้าไปแล้วย่าย่าย่านอน
ยาคอหักนี่จบแล้วเนี่ยแค่อีกแล้ว
โอ้ยยังอยู่
ไอ้ยังยังดูไม่จบเลยผมว่ายังยังติดคนเลยเนี่ย
ตายเยิ้มเลยคุณย่าเติมมาเต็ม
ดูไม่
โอ้เอ้ยเสียงแก่มาก
โอ้โห
เออมันไม่ใช่แพงเลย
เสียงคนแก่ทำไงวะโอ้ขอโทษด้วยนะหลานอะไรวะ แต่ว่า
พ่อ พ่อเจ้าไม่อยู่นี่หรอก
พ่อไม่ได้มาที่หรอกนะบางทีอาจจะไปหาเพื่อนบ้านนะเราไปดูสิ
เฮ้ยอยู่ <laughs> มาถามทุกบ้าน
ไม่เราไปเราไปเรา
ไปถามทุกบ้านเลย
เฮ้ยค่อนข้างเด่นเลย
อุ้ยเชี่ยอืมตกใจหมดเลย
อะไร อะไร
ต้องได้ยินเสียงก๊อปแน่นอนอ่ะ
<chuckles>
กูว่าละ เย้ใช่อืมใช่เพื่อน พ่อได้มาที่นี่
ของอะไร
แล้วฉันก็เตะเขาออกไปแล้วแหละคิดว่าดูเหมือนเขาจะดื่มพ็อกซี่โคล่ามากเกินไป
<chuckles> เออ
ทีนี้ก็เมาด้วยมาเลย
เออ อุ้ย
เออ
อะไรวะเนี่ย อุ้ย
เออ
What
โอ้นั่นไม่ใช่พ่อแล้วแหละ
the hell
ไม่รอดแล้วทรงนี้ <chuckles> อะไร
เออฮอลโล่
Hello Hello เฮ้ย
อิจิโกะแน่เลย
เฮ้ย
เหี้ยเหรอ
อย่าบอกนะพ่อเป็นผู้เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ก็เป็นว่าพ่อเป็นฮอลโล่อะ
พ่อเป็นยมทูตเหรอพ่ออยู่ society เหรอ
พ่อ
พ่อไม่บอกอ่ะอุ้ย
กลัวกลัวกลัว
อย่าไปหยองอย่าไปหยองนี่คือ society
รอไปชั่วนิรันดร์กาล
ช่วงนี้นะ แปลดิ
เขามีเสียงกระซิบในความเงียบงัน อ่าเสียงของฮัลโลกรีดร้องไปมา ไม่รู้แปลว่าอะไรฮัลโลแบบว่าพวกผีวิญญาณ
เออ อุ้ย อะไรตะกี้อะไรเขียนไหม
อะไร ไม่เอา jump scare เสียงดิ sensitive ชิบหายเลยนะ
อะไรอ่ะ
เสียงเอ็กโคเสียงกุกก้องนั้นได้หายไป เวลานั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ไก่เข้ามาแล้ว ไก่มาแล้ว
อิจิโกะช่วยด้วยครับ
อยู่ใกล้กันไว้อยู่ใกล้กันไว้
ไม่เอาเสียงดีไม่เอาเสียงโอ้
เฮ้ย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 
โอ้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 
เราจะไปโซโซตี้แล้ว
โอ้โอ้
งง
เรียบร้อยแล้วไม่รอดแล้ว เออ
พ่อพ่อตายไปแล้วหรือว่าพ่อพ่อเราตายแล้ว
เฮ้ย
ดื่มดื่มเกินขนาด
บ็อกซี่โคล่าอะไรวะเนี่ยวันแรกพ่อกูบินได้
เออ เมาแล้ว
อ้าว
วันสองพ่อกูพากูไป society โอ้
คุยกับพ่อดิ
หัวฉันขาฉันเถอะ
ปวด
นะ killing มันบอก killing me อ่ะ
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า my head is killing me แบบว่าหัวฉันปวดจะตายเลยอะไร
เอาเราไม่ใช่ไม่ต้องก็ฆ่าฉันอ่ะแปะตรงตัวไปอ่ะ
เรียบร้อย
นอนไหนนอนไหนกันเดี๋ยวมันก็นอนเดี๋ยวมันก็
นอนเลย
โดนจับมันตรงนี้
นี่ไงกดนอนเลย นอนไม่หลับอีกแล้วโอ้ฉันนอนไม่หลับอีกแล้วนอนไม่ค่อยสบายตัวเลยนายอย่าเบียดฉันสิโอ้ยมาอย่าอย่าเอาตรงนั้นมาแทงฉัน
อื้อฮือ เฮ้ยบ้าเลย เฮ้ย
อย่าได้ไหม
แทงแม่ง <chuckles> มีดอยู่ไหน มีดอยู่ไหน
โอ้ย
แม่
อ้าว
พ่อ พ่อไปนะพ่อ ฉันต้องการบ็อกซี่โคลาเอามาเอามาทั้งหมดเลยเออ
อ๋อ
นี่มันเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่ายาเสพติดครับเนี่ย เออพ่อนายป่วยเหรอบอกว่าดื่มบ็อกซี่โคลาเกินไปเหรอฮะ
ใช่
โอ้โทษเพื่อนตอนนี้แบบว่าร้านเราแบบว่ามันไม่มีแล้วบ็อกซี่โคลามันหมดว่ะเนี่ยทำดูมันทำหน้าอีโมจิแต่นายต้องการมันนะนะนายก็ไป
อืม
garbage ด้านหลังเหรอ
ขยะไปคุยขยะ
อื้อฮือถัง ถัง
ด้าน
ไป
ขยะ
หลังร้าน
คุยขยะด้านหลังร้านสิเราทิ้งมันไว้เราโยนทิ้งไว้เมื่อสัปดาห์เออจะหมดปะหมดอายุปะ
เราโยนมันทิ้งเอ่อก่อนที่มันน่ะ หมดอายุอะใช่
หมดอายุ
เออน่ะ
ๆ เออ แต่มันก็ดื่มได้อยู่นะ <chuckles>
เฮ้ยแล้วก็
<laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาของให้อะไรลูกค้าเนี่ย
เออ
ลุงแม่
แล้วก็ระวัง Hobo Larry ด้วยล่ะ อะไรวะ
What
ลุงลุงไอ้นี่เปล่าลุงคุยขยะในสตาร์ดิวอลเล่
เฮ้ย
เฮ้ย ๆ เฮ้ย <chuckles> จ้อง <chuckles>
คุยคุยกับเขาได้ปะผมผมคุยกับเขาได้ปะ
ลองคุยดูดิ
เฮ้ยเขาบอกว่าระวังปีศาจใน
ระวังนะ อือฮึ มี
ระวัง
ถังขยะ
มีปี มีปีศาจสิงสถิตอยู่ใน
ปีศาจ
ท อ่า ขยะแห่งนี้อยู่
เฮ้ยกูไม่เชื่อคีโม
ไม่เชื่อที่ลบหลู่เลย
ลบหลู่เลย
อาไหนดูดิ มันจะอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ย
อ้าว
ตาดำดิ่งเลย
นี่ถัง นี่ถังขยะหรือว่าอะไรครับเนี่ยหรือว่าพาไปชั้นใต้ดินเนี่ย
<chuckles> ประตูทอง
ประตูไว้โปเราพบแล้วเนี่ย
<chuckles> ถ้าเขามาอย่าขยับ
เอาเข้ามา ยาขยับ
ไข่
ไม่ขยับละกูไม่ขยับ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากได้อะไรไม่
เดี๋ยวแป๊บนะนี่ถัง
อย่าขยับ นี่มันถังขยะหรือว่าอีกโลกเลยวะเนี่ย
ไม่พี่ พี่ผมอยากจะบอก
นี่ถังขยะหรือว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่มันมันมาไม่พร้อมกันด้วยนะผมบอกไว้ก่อน
แบ่งจอ แบ่งจอ ไปละ
อ๋อฉันไม่กล้าขยับอ่ะ
<chuckles> ไป ไปเพื่อน โอ้โห เป็นเพื่อนมังกรดีกว่า ค่อยๆไปด้วยกันนะ เดินเลยเพื่อนเดินเลย
ทำไมรอบนี้มานานจัง
ตามมาแล้วค่ะขอให้ยัน
ถังขยะหรือ Another World นะเฮ้ย
นี่ไงเจอแล้ว
เข้าไปมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยวะ รอให้มันมาอีกรอบก่อนไหม
<laughs> แก๊ปเลย
สิบเลย
โอ้
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอยากเล่นด้วยเฮ้ยไม้
ฮะ
เนี่ยพอที่ฉันเล่นเกมพาเล่นเกม horror ไหมไม่เล่น
เอ
อะไรวะ Elmos
อ กำแพงแตกก็เป็นเสียง
อ๋อกลับมาบ้านเฉยเลย
ผมว่าพ่อไม่ได้เมาแล้วแหละผมว่าพวกเราเมาอ่ะจริงนะผมว่าพวกเราหลอนอ่ะ
ๆเอ อ เดี๋ยว ๆ ๆ ไปสำ
Investing noise behind house
สำ สำรวจเสียงหลังบ้าน
God
ไม่รู้พ่อดื่มแล้วพ่อไปนอนชักหลังบ้าน
In invert อะไรวะมันอ่านว่าอะไรวะ
แม
เอ่อ
แม่ฮะแม่ทำอะไรฮะ
แม่
อะไรวะเนี่ย
What the fuck
แล้วมาร้องลั่นเลย Go back to bed
บางทีฉันควรไปนอน
maybe I should
บางทีฉันควรจะไปนอนนะ
ต่อ
ไอ้หนึ่งผมผมคิดไปแล้วบอกรู้สึกว่าความจริงพ่อพ่อกับทุกคนไม่ได้เป็นอะไรแต่เป็นที่เราเป็นที่พวกเราพวกเราเมาเองเรา
อะฮะ แล้วเรานอนไม่หลับเรานอนไม่หลับ
เออใช่ไหมเพราะว่าเราตัวละครหลักมันแบบ
นอนไม่หลับแล้วก็หลอนไปเอง
เออ ไม่ไหวแล้ววะหลอนวะ
จริงผมกำลังวิเคราะห์อยู่ว่าหรือว่าพ่อพวกเราดื่มแล้วตายไปแล้วแล้วพวกเราก็หลอนไปเองว่าแบบอยู่อยู่อยู่กับจมปักอยู่กับอดีตอะ
ไม่เห็นมีเป็นไรเลย
อีกคิดมาก
มั่ว
เฮ้ยฉัน
ไปพี่
แล้ว
นำ
พี่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
เฮ้ย จริงผมว่าใจยิ่งงอนจริง
โอ้ยไม่เชื่อครับโอ้ยเงียบอยู่ไม่เชื่อโม
เรื่องอะไรกันวะ <chuckles>
อะไรวะ
<laughs> ฉันไม่หลับฉันนอนไม่หลับอีกแล้วอ่ะเอ้ยมาอย่านะอ๋ออย่านะวันนี้นายรุนแรงจังเลย
หุบปาก
<laughs> วันที่สี่
คือ มี ฝนตกซะด้วย
พ่อกลายเป็นอะไรไปแล้วอ่ะ
What the fuck is that?
What the fuck
<laughs> พ่อ ตอนนี้ที่พ่อรู้อะ ทุกอย่างมันคือ Bloxy ไปหมดแล้วอะ
อ๋อไปดิ
อะไร
ที่คนละคนละบอ
Bloxy โคลาโคลา Bloxy ยัปปี้ Bloxy
What the fuck?
ซิวลาซิวลา
<laughs>
What the hell
เอ้ยจะมาในพ่อของดื่มอะไรกลายเป็นบ็อกซี่โคล่าแมนและ วิธีฮอลเลนเลย
จะเป็น boxing boxing yes yes
เครียดว่ะ
<laughs>
ใครจะเข้าก็เข้า
ฮะ What the fuck
ใครจะเข้าก็เข้า
ตัว
อะไรอ่ะ
อะไรวะน่า
มาดิวะ
ลดเสียงเลยคือมัน jump scare ใส่หน้าแน่ๆเลยแล้วมันมองโอ้โหมันมองตลอดด้วยอะ
หลังโซฟาเลยเอาดิ
เอ้ยมันคือหมาหรือเปล่า
ครับ
ไงพวกฉันอะไรวะฉันได้แมวฉันมีแมวใหม่แล้วล่ะดูดิ
นั่นแมวเหรอ
แมวแน่ใจว่าแมวเหรอ
มันน่ารักไหมล่ะ
เติมน่ารักไหม
อืม
ไม
ทุกคน่จะวิ่งแล้ว
ไม่ไม่น่ารักเลย
<chuckles>
ไป
ใครเข้าบ้านใครเขาเรียกแมวนะ
หรือว่า
โอ้ยมันกดคุยกับแมวได้
ไต ฮะ
ไม้กดดิไม้กดดิไม้กดดิ
วิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ย
แมว
เหมียวเฮ้ยร้องเหมียวด้วย
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วอีกพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
อะไรกัน อะไรกัน
จริงเลย แล้ว
มาตรงนี้แล้วนายหันหลังกลับไปหันหลังกลับไป
เฮ้ยข้างบนหน้าต่างนั่นไม้
Illuminati man Illumina
<chuckles>
Illuminati man โอ้
อันนี้คือสุดท้ายแล้ว
ไม้อย่าจักจี้ดีไหมโอ้ยเจอโอ้ยไม่โอ้
ต่อยแม่ง
ไม่กี่วันเนี่ยนี่กูเล่นกี่วันเนี่ย
เอ๊ะทำไมภาพมันดูโทนมืดๆลง
มันไม่ได้มืดลงมันมืดลงไงเพื่อนมันเป็นขาวดำแล้วเนี่ย เราไปหาเจ้าของร้านป่ะ no do เว้นดูเว้นดูเว้น
ทุกคนหายไปหมดเลย
เฮ้ยมันมืดลง
ดูเว้นก็ ดูเว้นก็ไม่อยู่นะ เอ๊ะอะไรอ่ะ
ไม่สามารถพักได้ชั่วนิรันดร์ แตกเป็นเสี่ยงๆและถูกลืมเลือน จุดจบ
The end
และจุดเริ่มต้น มันวาร์ปมาไหน
จบแล้ว
The
The Horizon
เอ่อ
Horizon นี่แปลว่าอะไรวะ
ทุ่งดอกอ้าวแล้วทุกคนไปไหนกันหมดเลย
โอ้ยแม่งแย่ว่าอยู่เซิร์ฟเดียว
อะไรอ่ะแล้ว แล้วให้กูทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไหมอย่างน้อยนายก็มีฉันนะ
เดินไปเรื่อยๆเจอ
ข้างหน้ามันมีอะไรด้วยอ่ะ
เห็นแต่ทุ่งดอกไม้
นี่ นี่เทวทูตเหรอ
อะไรเห็นแต่ทุ่งดอกไม้
เฮ้ย เราโดนทำร้ายโดนไปก่อน
ฮัลโหลเห็นแต่ทุ่งดอกไม้
Interact
อะไรมันพามาไหนอะ
อะไรอ่ะ
อะไรมันพาไปไหนเนี่ย
อะไรอ่ะไม้
เอ้าไอเฮียเหลือคนเดียวเฉย
ซัมมอน
เอาแล้วครับทุกคนนะครับกลายเป็นเกมเล่นคนเดียวเฉยเลยนะฮะ
คนซัมมอนใครมันมา ชื่อมันเป็นตัวอะไรอะ มันอะไรอะเนี่ย
โกคู โกคู ฉันไม่ใช่เกย์
I'm gay
I'm not gay
I'm gay I'm gay
Message อ๋อก็คือพิมพ์ให้คนถัดไปได้เห็นนะนะ
ยังไม่ต้องลง ใช่พีพีให้คนอื่นได้เห็น
I'm gay อะไรวะเนี่ย อยู่ๆก็แยกเป็นสอง
โดนว่ามาที่ไหนอะ
เอ้ย I'm gay
โดนว่ามาที่ไหนอะ
อะไรวะเนี่ยกูโดนมาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
มาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย เดินโอ้โหเริ่มมึน เฮ้ยโอ้โห เชี่ย
เฮ้ย
impossible
เฮ้ยเดินเข้าไปอย่างนี้เลยอ่ะน่ากลัวเป็นพักเลยอ่ะ
โอ้จะกำลังจะอ้วก
ฉันเจอฉากตะกี้ไปฉันก็จะอ้วกเหมือน
เฮ้ยเดี๋ยวนะพ่อเรากลายเป็นแม่เรากลายเป็นอะไร
เฮ้ย
พ่อแกเป็นแม่
ขายฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
แม่
What
พ่อ
หรือว่าเราต้องเข้าไปนอนวะ
พ่อเมาบ็อกซี่โคล่าเปล่าไม่เมาละจบละ
เดี๋ยวขึ้นไปนอนดีกว่า
เอออะไรดำ
ไม่ฮะโอ
ๆโอ้ดำดำ
้
โอ้ยฉันเห็นตัวเองกำลังนอนอยู่
ดำปิดเลย
เฮ้ยพวกเราหลับแล้ว
Wake up
หรือว่า
ตื่นขึ้นมาตัวฉันได้เวลาตื่นจากความฝันโง่ๆนี่แล้ว
หรือว่าเรา ติดอะ
อืมโลกนอนไม่หลับไม่ใช่โลกโลกหลับไม่เอ้ยเราตื่นไม่ได้
คุณใกล้แล้ว You went too far เฮ้ย far นี่แปลว่าอะไรใกล้หรือไกลนะ
ไป ใด
Eternal rest Ending rest
Wake up.
เอ้า